สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการ Game News Info นะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวงาน Tokyo Game Show 2021 ออนไลน์กันนะครับผมคุณผู้ชมก็คงจะทราบดีนะครับว่าตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีค่ายอะไรบ้างที่เข้าร่วม Tokyo Game Show 2021 ออนไลน์รวมทั้ง Tokyo Game Show 2021 ออนไลน์เนี่ยจัดเมื่อไหร่ด้วยนะครับผมเราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับประเด็นที่ผมจะมาพูดคือปีนี้ Nintendo ไม่เข้าร่วมงาน Tokyo Game Show 2021 ออนไลน์นะครับผม โดยทาง Nintendo เนี่ยได้ทวิตข้อความไว้แบบนี้ครับ ภาพมาครับผมนี่ซึ่งได้โพสต์เอาไว้อย่างนี้เลยครับ ขอสรุปสั้นๆเลยก็คือ ปีนี้ Nintendo เนี่ยจะไม่จัดบูธแล้วก็จะไม่มีโชว์เกมของ Nintendo เลยใน Tokyo Game Show 2021 ออนไลน์นี้ เพียงแต่ว่า ทาง Nintendo เองเนี่ยก็ยังร่วมมือกับผู้พัฒนาเกมอินดี้อยู่เหมือนเดิมครับผมประมาณนี้จ้า เนี่ยฮะทีนี้เรามาส่องความเห็นของคนญี่ปุ่นกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราเอามาฝากสัก 2-3 ข้อความละกันนะครับผมเริ่มจากอันนี้เลยครับนินได้กะเบสนีอาหรือคาราจาไนเดสกาพูดง่ายๆก็คือว่าเอ๊ะมันมี Nintendo Direct เป็นของตัวเองอยู่แล้วไม่ใช่เหรออะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีอีกอย่างนึงครับเทกาคาโก Nintendo กา TGS นี่ซังกาชิตะโกโตอันโนก็แปลง่ายๆคือปกตินินมันก็ไม่ไปงาน TGS อยู่แล้วนี่เนาะแล้วก็มี คอมเมนต์แบบนี้มาด้วยครับเดะโซนี่วะพูดง่ายๆก็คืออ้าวแล้วโซนี่ล่ะ อะไรประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าเราต้องรอติดตามตอนต่อไปว่า Nintendo เนี่ยจะเปิดตัวเกมอะไรบ้างนะครับผมผมพูดได้แค่นี้แหละครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการเกม News Info ตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับเกม News Info สวัสดีครับ